สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูอาวุธในระบบอาวุธสุดยอดนะครับ ว่ามีอาวุธอะไรกันบ้างครับ ปืนขีปนาวุธนะครับ พร้อมใช้งานใน turn ที่ 3 ครับ cooldown skill 7 turn นะครับ จำกัดการยิงมุม 75 องศาถึง 90 องศานะครับ สร้างความเสียหาย 160% นะครับ หาได้ในร้านค้ากิลนะครับ stack ครับ มี HP พลังโจมตี ความเร็ว แล้วก็ทำลายล้างนะครับ จรวดนำวิถีเลเซอร์นะครับ พร้อมใช้งานใน turn ที่ 3 ครับ cooldown skill 7 turn นะครับ ยิงขีปนาวุธ 3 นัดนะครับ ล็อกศัตรูในระยะ 600 นะครับ การโจมตีทั้งหมดสร้างความเสียหาย 140% นะครับ หาได้ในร้านค้าศิลานะครับ stack นะครับ มี HP พลังโจมตี ความเร็ว และก็ทำลายล้างนะครับ ปืนลูกซองระเบิดแรงสูงนะครับ พร้อมใช้งานใน turn ที่ 3 ครับ cooldown skill 7 turn นะครับ ยิงกระสุน 4 นัด ติดต่อกันโจมตีทั้งหมดสร้างความเสียหาย ตัวนี้เวล 4 นะครับ สร้างความเสียหาย 165% นะครับ หาได้ในร้านค้าอาวุธนะครับ stack นะครับ มี HP โจมตีเจาะเกราะ และก็ธาตุแข็งนะครับ ปืนยางยืดนะครับ skill นะครับ ยิงกระสุนปืนใหญ่ลูกกระสุนยางยืดสร้างความเสียหาย 54% ทุกครั้งที่ชนกัน และจะหายไปหลังจากระเบิด 4 ครั้งนะครับ พร้อมใช้งานใน turn ที่ 3 ครับ cooldown skill 8 turn นะครับ ได้จากการทำ quest นะครับ ลงดันบอสโลกนะครับ 1 ครั้งรอบแรกนะครับ stack นะครับ มี HP โจมตีเจาะเกราะ แล้วก็ธาตุแข็งนะครับ ปืนแรงดันสูงนะครับ skill ครับ พร้อมใช้งานใน turn ที่ 3 ครับ cooldown skill 7 turn นะครับ การยิงกระสุนออกไปทำให้การเกิดน็อกที่รุนแรงและสร้างความเสียหาย 104% ครับ กระเด็นด้วยนะครับ หาได้จากดันบอสโลกนะครับ ระดับราชันครับ stack มี HP โจมตี ป้องกัน แล้วก็ธาตุอ่อนนะครับ ปืนไรเฟิลพร้อมใช้งานใน turn ที่ 3 ครับ cooldown skill 7 turn นะครับ ยิงกระสุนด้วยความรุนแรง ไม่สามารถปรับได้สร้างความเสียหาย 170% นะครับ ได้จาก quest กษัตริย์นะครับ stat นะครับ มี HP พลังโจมตี ความเร็ว แล้วก็ทำลายล้างนะครับ ส่วนอาวุธชิ้นสุดท้ายนะครับ ระเบิดคัตเตอร์แก๊สนะครับ หรือปืนแก๊สนะครับ skill นะครับ พร้อมใช้งานใน turn ที่ 2 ครับ cooldown skill 5 turn นะครับ ยิงกระสุนปืนใหญ่สร้างความเสียหาย 100%หลังจากนั้นกระสุนปืนใหญ่ระเบิดออกเป็น 4 ลูก กระสุนปืนใหญ่แต่ละลูกสร้างก๊าซพิษ กระทบสร้างความเสียหาย 5% ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ ไม่สามารถซับซ้อนหาได้จากร้านละโมบนะครับ โดยการซื้อเหรียญหายากนะครับ แล้วก็แลกอีกทีนึงนะครับ stat นะครับ มี HP พลังโจมตี ป้องกัน แล้วก็ธาตุอ่อนนะครับ อาวุธ 2 ชิ้นนะครับ ที่ว่าเล่นยากนะครับ มีปืนไรเฟิลนะครับ แล้วก็ขีปนาวุธนะครับ ส่วนอาวุธที่แนะนำให้ใช้นะครับ นี่ครับ ปืนแรงดันสูงครับ จรวดนำวิถีเลเซอร์นะครับ แล้วก็อีกชิ้นนี้นะครับ อันนี้เลยครับปืนลูกซองระเบิดแรงสูงนะครับ แนะนำ3ปืนนี้นะครับ แต่ถ้าใครมีอีกปืนนะครับ ปืนแก๊สครับ ก็แนะนำอีกด้วยนะครับ ลงแบทโหดมากนะครับ